งานวันนี้ค่ะได้แล้ว เนี่ยค่ะ เห็ดเหลืองนะคะ แล้วก็เห็ดผึ้งหวาน ได้สองกระตานะคะ มากับน้องเพิ่นอันนี้ของข่อยทั้งใต้เป็นเห็ดผึ่งหวานอยู่ค่ะ ทั้งเรื่องกันเป็นเห็ดเหลืองค่ะ โอเค เห็ดผึ่งขาลายค่ะ งามๆเลย จ้ะ ป๊าดพี่น้องเห็ด สองสามดอกค่ะ เห็ดผึ่งหวาน พี่สองดอกค่ะ อันนี้สองดอกอยู่นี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 ่ นี่ นี่ค่ะ เนี่ยเห็ดผึ่งหวานค่ะ มื้อนี้พาน้องเพิ่นมาเก็บเห็ดค่ะ นี่ นี่นี่ โอ้ย ป๊าด พี่ดอกหนึ่งพี่น้องดอกตุ้มๆงามๆเลย เก็บมาเก็บมา นี่ อันเห็ดเดี๋ยวให้เบิ้งเห็ดผึ่งขาลายจ้ะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งค่ะ อันมาทั้งพี่สองดอก เห็ด พี่ พี่ เนี่ยค่ะเห็ด เก็บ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 เลยนี่ ป๊าดพี่น้อง เห็ดแฝดค่ะ เห็ดผึ่งขาลายแฝดค่ะ พุ่นน่ะ เห็ดผึ่งหวานอยู่นี่ดอกนึง นี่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  พี่น้อง ป๊าด ป๊าดพุ่นน่ะดอกมัน โอ้ยอ่อนซ้อนได้บัดนี้ ดอกตุ้มตูมเลยค่ะ
ข้างมันขึ้นล่าไว้แค่เนาะ
พี่กายนี่ งามงามได้แถวนี่
โอ้ขอบคุณหลายๆ
เก็บเอาเก็บเอา โอ้ยเห็ดผึ่งหวานพี่น้อง งามๆเลยค่ะ งามๆเลย นี่ดอกหนึ่งค่ะ โอ้ยดอกบ่ใหญ่ปานใดค่ะ แต่ว่างามอยู่ค่ะกำลังงามเลยค่ะ พี่น้องเห็ดแม่ พุ่นน่ะ เห็ดนะ เห็ดผึ่งหวานจ้าอันนี้โอ้ยข่อย อันนี้หัวขาด นี่ค่ะ พี่น้อง เอาไว้นี่สักก้อนเลยนี่ขึ้นล่าแล้วจ้ะ เขาสิมาพี่ค่ะคุณนะ คุณนะพี่น้อง เนี่ย ดอกบักใหญ่หนึ่งดอกใหญ่คักใหญ่เนี่ยคุณนะโอ้ยพี่น้อง งามขนาดเลยค่ะ งามมากเลย มึง อันน่ะ ค่ะ นี่เห็ดผึ่งขาลายจ้ะพี่น้อง เพิ่นงามเดี๋ยวเก็บไปให้น้องเพิ่นค่ะ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดผึ่งหวานค่ะงามๆอยู่ค่ะ ป๊าดดอกนี่พี่น้อง มันขึ้นล่าไหม ป๊าดขายังแข็งๆอยู่แต่มันขึ้นล่าแล้ว เนี่ยพี่น้องงาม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 ค่ะ มึงเก็บให้ผู้ตัดขาน้ำก้นตัดเอาโลด
โอ้ขายาวก็ คือหมาคืออีหยังเบิ่งดูนั่น
อันอีเห็น
โอ้ยแต่รู้ตัวเนาะ มันมาตาย
เก็บเลยเก็บเลย นั่น นั่น พี่หันมาทางนี้อีกเพี้ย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  อุ้ยดอกนั่นแม่ พี่น้องเห็นอยู่บ่พุ่นน่ะดอกนั่น ดอกมักง่ายหนึ่งแต่เฮาบ่เอาเฮาจะมาเอาทั้งนี้ค่ะ เนี่ย เก็บเลยเก็บเลยนี่นี่นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกไงเนี่ย
โอ้ยังแข็งอยู่
ยังแข็งอยู่งามๆอยู่เขาขาแข็งอยู่นี่ นี่ เอาน้องเอ้
แตกแล้ว
ย
โอ้เสียดายเนาะพี่เนาะ
นี่ เนาะ เสียดายไหมพี่น้อง
นี่ดอกนี้ใส่ได้แล้วนี่
เนี่ย เนี่ย พี่น้อง แต่เสียดายแท้
เผาทิ่ม
เออ ว้าวงามขนาดพี่น้อง อันนี้ดอกหนึ่งค่ะ เก็บมาบางหัน เห็ดหลายขนาดเลยค่ะ แต่ว่าขึ้นล่าก็หลายนะคะ ถ้าบ่ขึ้นล่านี่ เอาเมื่อบ่เปิดค่ะ ป้าเดียวกับเมื่อแล้ว เนี่ยพี่น้องตื่นเต้น ตื่นเต้นแห้งขนาดเลยค่ะวุ้ยงามขนาดเลยอ่อนสามดอก มาเบิงมาเบิง พี่น้อง อยู่นี่สามดอกค่ะ เนี่ย เนี่ยพี่น้อง งามคักเลยค่ะ นี่ ตัด มาสิพาไปเบิ่งทั้งนี้ค่ะ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เนี่ย งามๆอยู่ค่ะงามๆอยู่ นี่สองดอกพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง หันมาทั้งพี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ โอ้ยเถาแล้วบ่เอาค่ะ อันนี้เถาแล้วไว้หนีเนาะ จ้ะดอกหนึ่งพี่น้อง ป๊าด งามๆเลยค่ะ นั่นน่ะ ใกล้กันค่ะกำลังแท่งขี้ดินขึ้น นั่นน่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เนี่ย พี่น้อง ดอกหนึ่งค่ะ โอ้ยงามอยู่ค่ะงามอยู่ งามอยู่ค่ะ ไปต่อค่ะไปต่อเลย ไม่รอช้านะคะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ งามบันไดค่ะ เบิ่งดอกนี่ ดอกใหญ่ค่ะ ขายังแข็งๆเลยค่ะ นั่นน่ะ บ่เอาค่ะ เอาไว้นี่เนาะ เอาไว้ให้เป็นพันธุ์ต่อไปค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งดอกนี่ค่ะพี่น้อง ดอกนี่ ป๊าดมันถึกแดดค่ะ เนี่ย เถาคือกันค่ะ เถาแล้วเถาพอกันย่ำเถาเนาะ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ป๊าดขายางเงาเลยค่ะ ค่ะ ไป เนี่ยดอกหนึ่งพี่น้องอุ้ยงามๆเลยค่ะ โอ้ย มันสิพามาเบิ่งทางนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ พี่น้อง กำลังแท่งขี้ดินขึ้น โผล่ขี้ดินขึ้นมาโผล่หญ้าขึ้นมากันนะคะพี่น้อง เอาอยู่เนาะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ เนี่ย ดอกน้อยค่ะ โอ้ยงามอยู่ค่ะ งามอยู่ เนาะ ป๊าดพี่น้องเห็ดผึ่งขาลายค่ะ เนี่ย เมื่อใจเบิ่งทั้งนี้ค่ะ พูดน่ะ พูดน่ะค่ะพี่น้อง พูดน่ะ ป๊าดใจเบิ่งค่ะ พูดน่ะ เนี่ย พูดน่ะ พี่น้องจ้า งามๆเลยค่ะ ป๊าดพี่น้องเห็ดพี่น่ะเบิ่งเบิ่งมาข้าวเดียวเต็มกระตาละค่ะ <laughs> งามคักงามเนี่ยเอาเก็บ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  เก็บเลยเก็บเลย มืออ่อนโอ้ยยังอ่อนอยู่ยังบ่เฒ่าแห้งพอได้อยู่นี่นี่ มาเบิ่งเอาเด้อนี่สามดอกนี่ พูดน่ะ เป็นครอบครัวอยู่ค่ะ เอา พี่น้องนี่ทวดเห็ดค่ะ เห็ดผึ่งหวานมึงดอกใหญ่แห้งค่ะสี่ฝ่ามือพุ่นนะคะใหญ่กว่าหัวข่อยอีก
เดี๋ยวว่าฝ่ามือใหญ่กว่าหน้าเจ้านะ
<laughs> ใหญ่กว่าหัวข่อยอีก ปัดปัดปัด
เฮีย
เออ นี่นี่นี่พี่น้อง นั่นดอกหนึ่งมาเก็บเอานี่ อย่าหิวไปน้ำนะกระตาใหญ่นั่น นี่เอาถุงพี่นี่ เก็บใส่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ยแข็งแข็งเลย แข็งแข็งเลยปุ่นขางามๆเลยค่ะข่อยซื้ออันนี้ใส่150กิกปุ่นได้นี่เอาตัดเอา
อันใดแนวทายอยู่น่ะ
อือเอา
หัวหนูเราบ่ให้ซื้อเราจะได้เงิน
งามค่ะพี่น้องเบิ่งแน่เต็มตาแล้วพุ่นแน่เนี่ย เลือกเอาเลยเลยอย่าเอาขาไล่บ่งาม
งามอยู่เด้
บ่แซ่บเห็ดนั่นนี่ดอกงามๆเลย โอ้ยเฒ่าถ่ายถ่ายถ่ายพี่น้องจ๋าเบิ่งเห็ดไหมเห็ดไหมค่ะโอ้ยเฒ่าแล้วนี่ค่ะ แต่ขายังงามอยู่ค่ะ นี่ก็เฒ่าแล้วค่ะ โอ้ยมาพอเห็ดย่ำเฒ่าเด้อบัดนี้เพิ่งขาไล่ค่ะเห็ดเพิ่งขาไล่ค่ะมื้อนี้ปนูบ่เอานะคะปนูไม่เอาค่ะเพิ่งหวานจ้ะพี่น้องจ้ะนี่นี่ดอกหนึ่งนะจ๊ะอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันนะคะได้สองดอกจ้ะพี่น้องนี่ค่ะสองดอกงามๆเลยค่ะเดี๋ยวปนูเขาตัดขาก่อนค่ะ นี่มาเก็บเอานี่
โอ้พี่โอ้หนูเหยียบ
เอ้ยเหยียบหัวเหยียบข้อหักเลยบ่
อยู่พี่จื้อไว้เด้อพี่จะมาเอาไม้มันหน่อยอยู่นี่
อีหยังเห็ดเหลืองบ่
เนี่ยเออ
พี่น้องเห็ดโอ้ยยุ่งกะหลายเด้อค่ะเห็ดจะแม่นมาพอกันย่ำเถ่าคักนะคะพุ่นน่ะปาดพี่น้องปะหนูมาพอเห็ดเหลืองค่ะพุ่นน่ะค่ะมึงพุ่นน่ะค่ะป้าเห็ดเหลืองค่ะพี่น้องพุ่นน่ะป้าเห็ดเหลืองค่ะอุ้ยหลายหลายปะหนูค่ะเก็บกันค่ะพี่น้องนี่พี่น้องปาดดอกงามเลยค่ะมาพอเห็ดเหลืองมาค่ะพี่น้องโอ้ยลืมแนมกล้องพี่น้อง เบิ่งเอิ้นน้องเพิ่นก่อน เอิ้นน้องเพิ่นก่อนค่ะพี่น้อง นี่ พี่น่ะ โอ้ย พี่น้อง เห็ด เห็ดจ้า เห็ด เห็ดเหลืองพี่น้อง พุ้นน่ะ เนี่ยเด้อค่ะ
เอาห้องหยังวะ
งามคักงามแน่เด้อ
กาจรี
พุ้นน่ะ โอ้ย เอาขึ้นเบิดเหง้าเบิดตระกูลเอาโลด
อยู่เป็นหมู่บ้าน
อยู่เป็นหมู่บ้านเลย เป็นครอบครัว ครอบครัวอย่างใหญ่เลย ถ้าคนฟินน่ะเพิ่นเห็นเฮาได้เห็ด อันเห็ดเหลืองนี่ เพิ่นย่างกายเพิ่นสะออนสะออนเด้
เขาสะอ่อนเด้ หนูเห็นใหญ่คนหนึ่งเพิ่นลงเฟซเพิ่นอยู่ทางไอ้เหนือของฟินพุ่นล่ะเพิ่นลงเฟซเพิ่นไปเก็บไอ้หมากอันนั้นแม่หมากโลละ10พุ่นเด้พี่นั่นน่ะ
เออหมาก
หมากเลี้ยงๆหั่นน่ะ
เออ
หนูว่าคันปีหน้าผัวหนูพาไปหนูสิเอาเตรียมรองเท้าเตรียมหยังไปพร้อมพอเห็นหม่องเขาเก็บอยู่นะ
เออ
แต่ว่าเจ้าของบ่ได้เตรียมหยังไป มันอยู่ในป่า
มันอยู่ในน้ำอันนั้นตัว มันอยู่ในน้ำ
มันอยู่ในป่าเขาเอิ้นหยังวะ
น้ำค่ำน้ำอันนี้
แม่นหั่นล่ะมันเป็นขี้ตมเป็นอีหยังหั่นล่ะมันต้องเตรียมรองเท้าที่สูงๆรองเท้าบูทสูงๆ
เออ แม่น ดอกน้อยๆมันจงไว้นี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจังมาเก็บเอาอีก เอาแต่ดอกใหญ่ๆมันเนี่ยค่ะ นี่ดอกอ้วนๆอวบๆเลยค่ะนี่ อ้วนๆอวบๆ โอ้ยโชคดีได้อมื้อนี้ มื้อวานมา คันมาผู้เดียวสิบ่เข้ามาฮอดพี่นะอ่อน เพราะว่ากะ คือว่าล่ะเฮามาผู้เดียวเนาะ
มาผู้เดียวบ่รู้ว่า
อัน ผัวมานำกะมาอยู่เหิงถ่ายอยู่รถพุ่น มาส่งซื่อๆ
หนูบ่กล้าย่างเหยียบเข้าป่านี่ดอกพี่มันดอกน้อยหลาย
เว้นเอาตีพี่ล่ะมาทางผีตีล่ะ เออย่างเว้นเอา นี่จ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย ดอกแม่ ดอกอ้วนๆ อวบๆ เปิดเอาอยู่ใต้มอดนะคะ เป็นเหลืองๆ อยู่เหลืองคักเหลืองแน่ เหลืองว่าแม่นทองพุ่นนะ เหลืองทองเลยนะคะ มึงในพี่น้อง นี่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  นี่ ขอเก็บกล่องไว้สักก่อน เนี่ยค่ะพี่น้อง นี่นี่นี่ นี่ นี่เปิดเอาอยู่ใต้หมวดนะคะ
ตบยุงก็หายเพิ่นเทื่อนี้น่ะ
ฮะ
เขาบ่ให้ขายยุง
โอ้ย คือกัน
เพราะว่ามันนั่น มันทำลายอันสมดุลธรรมชาติ เพราะว่ามันอยู่7 มื้อมันก็ตายสิไปฆ่ามันเฮ็ดหยังกัน
ขามันตัวมันกัดเฮา
มันบินอยู่แต่มันก็บ่ฆ่ามันเลยเนาะ
เออ พี่น้อง งามคักเด้อค่ะงามคักเลยโอ้ย เกือบบ่เข้ามาเนาะเฮาก็ได้ ปานนั้นว่าสิเมื่อเลย เรื่องพี่น้อง
บ่คันมันเมื่อเลยนี่แล้วบ่ฮู้จักบ่อนเลยพี่นี่
แม่น
มันบ่มีโอกาสได้รู้จักเลยนี่
แม่น เอาพ่อพี่น้องมาพ่อเห็ดปะนะปะนะอู้อู้ เห็ดเหลืองค่ะท้องเต็มป่าเลยค่ะพี่น้อง นี่นี่นี่ นั่นนั่นนั่นพี่น้อง ปุ่นนี่ปุ่นนี่ทั้งพี่กับมี่ ค่ะพี่นะ พี่นะ พี่นะ
นี่ไปเหยียบดอกน้อยๆมันเด้
พี่นะ พี่นะ พี่น้องอุ้ยตื่นเต้น อันขออนุญาตเก็บกันเด้อค่ะ เก็บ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 เลยเก็บเลยเก็บเลย พี่น้องจ๋างามงามเด้อค่ะ งามค่ะงามแน่มากมากค่ะมาเก็บเห็ดนำกันค่ะ พุ่นน่ะ จะไปหาทั้งใดก่อใหม่ เบิ่งพี่น้อง งามงามเลยค่ะ อัน ป้าหนูบ่ได้แนมกล้องเด้อค่ะ หันกล้องใส่ นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า งามคักงามแน่ โอ้ย เหลืองเต็มป่าเลยค่ะ ขี้กระเดียน นะคะ พี่น้อง เห็ดเหลืองจ้ะ เห็ดเหลืองหรือว่าเห็ดมันปูนะคะ โอ้ ต่ำ พี่น้อง เห็นบ่คะ นี่ นี่ค่ะ ยังมีอยู่นะคะ โอ้ หักจ่อยพี่น้อง ฮะ เนี่ยค่ะ เห็ดนางฟ้าค่ะ มาพ้อเห็ดนางฟ้านะคะ
เกิดนำเหง้าไม้ติ
มันเกิดนำต้นไม้ เออ
นั่นดอก
นี่ค่ะ ผลงานวันนี้ค่ะ ได้แล้ว เนี่ยค่ะ เห็ดเหลืองนะคะ แล้วก็เห็ดผึ้งหวาน ได้สองกะต่านะคะ มากับน้องเพิ่น อันนี้ของข่อย ทั้งใต้เป็นเห็ดผึ้งหวานอยู่ค่ะ ทั้งเทิงกันเป็นเห็ดเหลืองค่ะ โอเค